ก็เหมือนจะมีฝนอีกแล้วนะครับ วันนี้ทั้งวันฝนยังไม่ได้ตกนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นว่ายังมี นะครับในพื้นที่ของ ซอยบางพลีนิเวศ นะครับยังมีน้ำ ท่วม มีน้ำท่วมอยู่ ด้วยความห่วงใยนะครับนี่ก็มาสำรวจนะครับเพื่อให้เห็นว่า เนี่ย จาก อันนี้ก็เป็น ซอย1นะ ซอย 1/2เริ่มลึกนะครับซอย 1/2น้ำก็เริ่ม บางพลีนิเวศซอย 1/2วันนี้อังคารที่9กันยายนทุกคนเห็นไหมครับว่า ยังคงมี น้ำ ท่วม นะน้ำท่วมรอระบายอยู่ ที่นี่ยังไม่ลดนะครับ วันอังคารที่9กันยายนตอนนี้ก็ 3:19 น. 15:19 น.นะครับ ในซอยบางพลีนิเวศครับนี่คือสภาพของผมวนไปดูหลายจุดนะทั้งที่หน้าวัดหลวงพ่อโต นะครับทางเข้าวัดหลวงพ่อโตก็จะเห็นว่า น้ำลดลงไปแล้วบ้างแต่ตรงนี้ณที่นี่ตรงนี้ยังนะครับ นี่คือภาพสดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจสถานการณ์เพื่อแจ้งให้ทางหน่วยงานราชการทราบด้วยนะครับให้ทางส่วนราชการทราบด้วยแล้วก็ เป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลให้กับ ทางส่วนเกี่ยวข้องนะครับ อังคารที่9กันยายนตอนนี้ก็ นะครับ
เอาแรงหน่อย น้ำแห้ง
อันนี้ก็ยัง ซอย 1/1นะ บางพลีนิเวศซอย 1/1ย้อนกลับมา 1/1เห็นไหมครับ น้ำก็ยังคง มีน้ำรอระบายอยู่นะครับ รวมไปถึง ในส่วนถนนหลักของบางพลีนิเวศเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูถนนหลักในของบางพลีนิเวศนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ซอยแยกนะครับบางพลีนิเวศซอย 1ซอย 1/123นะท่วมจนถึงซอย 3นะครับทับ 1 ทับ 2 ทับ 3อันนี้เป็นซอยบางพลีนิเวศซอย 1 ทับ 123ท่วมไปถึงซอย 3ครับ ข้อมูลแบบนี้นะครับ ส่วน อันนี้ก็จะเดี๋ยวผมจะหันไปทาง พื้นที่ ได้ครับนิดเดียว
บางปู12
เริ่มตั้งแต่เนี่ยครับบางพลีนิเวศให้ทุกคนดู
2 บางซอย 24บางปู12 ครับตอนนี้วันที่ไหนด้านถนนเสรี
เข้าไปข้างใน ที นี้สลับเข้าไป ด้านในทุกคนดู
ยังให้วอติดรับรถ
นะครับ สลับเข้าไปข้างในซอย นะครับก็จะเห็นชัดนะครับว่าตั้งแต่เมื่อวานที่ผมมารายงานอยู่ นะครับน้ำยังคง ท่วม นะครับยังคงท่วม ขังอยู่ นะครับแล้วก็เนี่ยร้านค้าที่อยู่ด้านข้างเนี่ย ก็พยายามที่จะ ตักน้ำออกสูบน้ำออกเอา มากั้นนะครับเอากระสอบทรายมากั้นเอาไว้ นะครับแต่เวลารถวิ่งเข้ามาในซอยก็ขอให้เบานิดนึงนะครับ เบานิดนึงเพราะว่ามันจะมีคลื่นเข้าไปทำลาย นะครับกระสอบทรายของเขาได้ อันนี้เป็นซอยหลัก ของแต่ดูฝนนะครับเหมือนฝนจะมาอีกแล้ว ก็ตอนนี้ 3 โมงจะครึ่งนะครับ 15:22 น.วันอังคารที่ 9วันอังคารที่ 9 กันยายนนะครับ 2568 เนี่ยดับใช่ไหมครับ นะ สาวยาคูนะครับเข้ามารถ ดับนะครับ รถเล็กยังดับอยู่นะครับก็ยังถือว่าสาหัสอยู่นะครับในซอยบางพลีนิเวศ รถเล็กก็ยังจริงๆยังไม่อยากให้เข้ามานะครับรถเก๋งเล็กๆก็อาจจะดับได้เนี่ยมอเตอร์ไซค์ของสาวยาคูคันนี้ก็ ยังดับอยู่นะครับ
522
นี่คือระดับน้ำ สาวยาคูไม่รู้ดับอยู่ตั้งแต่ตรงไหนนะครับเพราะเข็นมายาวเลย นะครับใครที่เข้ามาในซอยก็เบานะครับเบานิดหนึ่งเพื่อให้คลื่นนะครับเพื่อให้คลื่นเนี่ย มันลดลงนะครับเพราะว่าเรารู้ว่ารถคุณอาจจะ ดับได้แต่ว่าก็เข้ามาด้วยความระมัดระวังนะเพราะว่าถ้าเราขับมาเร็วเนี่ยมันจะมีคลื่นนะครับเข้าไปซัดบ้านเรือนประชาชนได้นะครับ คลื่นมันจะเข้าไปซัดบ้านเรือนประชาชนได้เพราะฉะนั้นเบาให้นิดนึงนะครับในพื้นที่น้ำท่วม โอ้โหนะเนี่ยติดเกาะใช่ไหมครับติดเกาะนะ ติดเกาะ ดูร้านมินิมาร์ทก็ไม่ได้เปิดมา2 วันแล้วนะครับ มินิมาร์ทกลางซอยบางพลีนิเวศไม่ได้เปิดมา2 วันแล้วเพราะว่า น้ำนะครับ ผมให้ดู ทั้งสองฝั่งเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูริมคลองนะครับวันนี้ จะพาเข้าไปดูที่ริมคลอง ถ้ามาเร็วเห็นไหมครับถ้ามาเร็วคลื่นมันก็จะใหญ่ ถ้ามาเร็วคลื่นมันจะใหญ่
ปากทางเข้าคลองสาม 2 7 วัน 2 7 ตรวจสอบผลปากทางเข้าจากคลองสาม
คือเหมือนกับสภาพว่าคลองมันยังไม่ลดนะครับ มันมีคลองระบายน้ำอยู่ท้ายซอย เหมือนคลองระบายน้ำมันยังไม่ลดลง มันระบายออกไม่ได้นะครับพอระบายออกไม่ได้น้ำที่ท่วมขังอยู่ในซอยมันก็เลยยังลดไม่ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ก็เป็นปัญหานะครับก็ระยะทางยาวประมาณสัก
หมู่บ้าน
700-800 เมตรนะประมาณ800 เมตร
พื้นที่สภ.
ระยะทางที่น้ำท่วมขังนะครับประมาณ800 เมตร
บางพลีโรงพยาบาลบางพลี
กลางซอย และเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูตรงจุดที่
102เริ่มถือว่าที่มาผู้ป่วยรายสภ.บางพลีเวลานี้ บริเวณสี่แห่งหมู่บ้านยาน ที่บางแก้ว เปิดความที่525
อันนี้2 วันแล้วนะครับ ท่วมมา2 วันแล้วนะครับ ถือว่านี่ท่วมมา2 วันแล้ว
แล้วก็
และเหมือนกับจะมีฝนมานะครับ ถ้าเท่าที่ดูเหมือนจะมีฝน
ต่อพระนครที่ทางสอง
วันอังคารที่ 9 นะครับกันยายน 2518 ในซอย หมู่บ้านบางพลีนิเวศนะครับ พื้นที่ของ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับทุกคน สภาพของซอยหลักนะครับซอยหลักของทางเข้าบางพลีนิเวศ ก็ มันเหมือนมันลดลงไปนิดนึงครับนิดเดียวนะครับ2 วันมาแล้วนะครับ ที่
ประการที่หนึ่งเริ่ม
ซอยหลักของบางพลีนิเวศนะครับ
ผู้ป่วยในศพของที่เรียนเจอช่องเรา
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
ค่อยๆ 527
รอระบายนะนี่ถือว่าเป็นน้ำรอระบายแต่ว่าเนื่องจากคลอง ระบายน้ำของ ในซอยเนี่ย มันท่วมครับ คลองระบายน้ำเนี่ยมันไม่สามารถระบายออกไปได้คลองระบายน้ำเนี่ยสูงเท่าถนนเลยก็เลย
ตอนมง 12
จะเห็นละว่าเนี่ยครับน้ำก็เลยท่วมทุกซอยแยกนะครับทุกซอยแยกของ
ตัว ระหว่างจักรยานยนต์กับจักรยานปั่นนะครับ
ซอยบางพลีนิเวศจะได้รับผลกระทบหมดเลย
บาดเจ็บ 2 รายชาย1หญิง1 ถลอกตามร่างกายทั้งคู่นะครับ
นะครับก็มีระดับน้ำสูงประมาณสัก20 เซนติเมตรนะครับ
วิ่งเร็ว 11 25 ปโลสมุทรปราการ
ประมาณ 20 เซนติเมตร ซึ่ง
ต่อผู้ใด
2 วันมาแล้วนะครับ
ประการ 24 บางปู 12เนี่ย
ที่ชาวบ้านที่ บางพลีนิเวศจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้นะครับได้รับ
2 ปีรถไฟ
ผลกระทบ
เริ่มตีเวท
จาก
เจียวยอกรถจักรยานปั่น
น้ำ
รถสองของบางปูบ้านไป
ท่วมรอระบายนะครับ
ค่อยๆ 528
เดี๋ยวเราจะถึงคลองแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูคลองระบายน้ำนะครับ คลองระบายน้ำที่มัน ล้นนะครับล้น ท่วมเท่าถนนอยู่นะครับ คลองระบายน้ำ อ๋อมันก็ลดไปนิดนึงนะครับคลองระบายน้ำมันลดไปนิดนึงครับ เนี่ยอันนี้คือคลองระบายน้ำของในบางพลีนิเวศนะครับสองฝั่งทุกคนดูดิมันลดลงไปได้แค่นิดเดียวครับมันเท่ากับพื้นถนนนะครับระดับน้ำมันก็เลย นะครับมีความ ตอนนี้ช่วงที่สองสูงนิดนึง เพราะว่าเขาเพิ่ง มาลาดยางมะตอยแต่ดูนะครับบ้านคนสองฝั่งก็ยังคงเนี่ยครับในบ้านนะครับเพราะว่าต่ำถนนสูงขึ้นมานะครับบ้านต่ำก็ในบ้านก็น้ำมีน้ำเข้านะครับ เพราะว่ายางมะตอยนี่เพิ่งลาดได้2 วันเองนะครับ ยางมะตอยเพิ่งจะลาดได้2 วันในบ้านก็มีน้ำหมดเลยทั้งสองฝั่งนะครับเนี่ย ในบ้านจะเห็นชัดนะครับว่า น้ำนะครับเข้าบ้าน เพราะว่าต่ำกว่าถนนแล้วทีนี้ นะครับสองฝั่งก็คือ มีน้ำแต่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ด้านหลังคลองนะครับชุมชนที่อยู่ริมคลอง นะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าตรงนั้นมีผลกระทบมากในซอยน้ำลึกเลยครับเมื่อกี้เรามองเข้าไปนะครับ บางพลีนิเวศอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตรงนี้เป็นการถมถนน มาเรียกว่าในโรงงานก็ท่วมนะครับในพื้นโรงงาน น้ำก็เต็มเลยเพราะว่าถนนเนี่ยเพิ่งจะลาดยางมะตอยได้2 วันนะครับ ลาดยางมะตอยไป2 วันแล้วก็ก่อนหน้านี้ทางเทศบาลก็มีการเตรียมการนะครับมาลอกท่อทั้งซอยเลยนะครับแต่ก็เอาไม่อยู่นะครับ ทางเทศบาลมาทำการลอกท่อระบายน้ำคือท่อในซอยเนี่ยเขา เอาตัวรถดูดโคลนดูดเลนดูดขยะครับมาทำการดูด นะครับดูดโคลนดูดเลนดูดขยะไปก่อนหน้า ก็ไม่ได้ผลนะครับ นะครับก็ดูดไปแล้วล่ะแต่ไม่ได้ผล กินอะไรกันกิจ
สองยอคุณ 8
เดี๋ยวพี่จ่ายให้
เปิดซอยยอพงษ์53พระนคร15 30
กิจเดี๋ยวพี่จ่ายให้